ด่วนขนลุกญี่ปุ่นรับเองอุ่นทีมชาติไทยประโยชน์เพียบแฟนบอลสุดตื่นเต้นได้เจอชนาธิปธีราทรด้านเอกนิษฐ์รับอยากอยู่อุระวะยาวๆเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยแล้วก็นักเตะไทยในเจลีกกันแต่ช่วงแรกนะครับนี่เลยครับแนะนำเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้เซเว่น15 บาทขายแล้วซื้อยังไปซื้อสิของดีมีประโยชน์นะครับคลิปนี้ช่วงแรกไปอัปเดตเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อย อย่างที่ทราบว่าหลังจากนี้เราจะมีทัวร์นาเมนต์ที่น่าสำคัญให้ดูเพียบเลยนะครับเป็นช่วงเวลาทีมชาติไทยเลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เจอกับทีมชาติจีนและสิงคโปร์ในคัดบอลโลกโซนเอเชียต่อด้วยวันที่1มกราคมจะมีคิวไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นถึงประเทศญี่ปุ่นจากนั้นมีเอเชียนคัพและก็ต่อเนื่องคัดบอลโลกเจอเกาหลีใต้2แมตช์จากนั้นเจอจีนกับสิงคโปร์อีกรอบ คือพูดง่ายๆถ้าเกิดอยากจะจุดกระแสฟุตบอลไทยนี่แหละครับถึงเวลาโฟกัสที่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราสร้างผลงานได้ดีในเกมเจอจีนกับสิงคโปร์เก็บได้6แต้มเต็มกระแสมาโอกาสเข้ารอบต่อไปมีค่อนข้างสูงมันจะทำให้เรามั่นใจก่อนเจอญี่ปุ่น จากนั้นเจอญี่ปุ่นโอกาสแพ้เราก็สูงอยู่แล้วเพราะญี่ปุ่นเขามาตรฐานระดับโลกแต่เราไปด้วยความมั่นใจสู้ได้สนุกสู้ด้วยการที่มีวิธีการที่ดี ถึงจะแพ้แต่แฟนบอลชาวไทยรับได้และมันจะเป็นการเตรียมทีมที่ดีก่อนเอเชียนคัพเนี่ยแหละคนไทยรอดูเพราะยังไงซะทีมชาติไทยคนไทยทุกคนก็อยากดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโฟกัสใส่ใจการเตรียมทีมแล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยพร้อมที่สุดผมบอกเลยว่าถ้าเราทำดีๆเราก็จะมีผลงานที่ดีได้นะครับนี่คือสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยอยากฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะช่วยพัฒนาทีมชาติไทยฝากจริงๆนะครับไปพูดถึงเกมอุ่นเครื่องนะที่ไทยเจอกับญี่ปุ่นกันหน่อยทางฝั่งไทยเราเนี่ยต้องยอมรับว่าพูดถึงเกมนี้เยอะมากๆนะครับเพราะเป็นเกมสำคัญถึงแม้ว่าจะเจอกับญี่ปุ่นชุดที่อาจจะไม่ฟูลทีม แต่อย่างที่บอกเจอแค่ญี่ปุ่นไม่ว่าจะชุดไหนเขาจะเอาชุดเจลีกหรืออนาคตหรือจะใช้U23 เขาแข็งแกร่งเราได้ประโยชน์มากเราต้องไปชุด full team เราจะได้ประโยชน์แล้วก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยในวันที่เรา full team มีนักเตะเคยเล่นเจลีกแล้วก็มีอยู่เจลีกหลายคนเราจะสู้ญี่ปุ่นได้แบบทางไหนบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่แฟนบอลชาวไทยที่ตื่นเต้นแฟนบอลญี่ปุ่นก็ให้คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้นะครับมีคอมเมนต์หลากหลายคอมเมนต์ก็มีคอมเมนต์ในแง่บวกคอมเมนต์ในแง่ลบมีหมดแต่ล่าสุดเนี่ยเป็นทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตนะครับเขาออกมาเปิดเผยหลังจากที่เขาเนี่ยไป สอบถามแฟนบอลทีมชาติญี่ปุ่นรายหนึ่งว่าเฮ้ยตอนเนี้ยกระแสเกมที่ญี่ปุ่นจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยเป็นยังไงบ้างเพราะแฟนบอลในโลกโซเชียลเนี่ยก็ต่าง มีคอมเมนต์ อย่างมองในแง่บวกก็มีในแง่ลบก็มีนะครับแต่แฟนบอลที่ให้สัมภาษณ์กับทางฝั่งของไทยรัฐเนี่ยเป็นแฟนบอลญี่ปุ่นเลยนะชื่อโคบายาชิ เขาเปิดเผยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้ที่มาที่ไปของแมตช์นี้แต่มันเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้พบกับทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันในเจลีกก็มีนักเตะไทยค้าแข้งอย่างสุภโชคสารชาติและเอกนิษฐ์ปัญญาเล่นอยู่เท่าที่เขารู้สึกได้จากกระแสเกมนี้แฟนบอลญี่ปุ่นส่วนใหญ่ดีใจที่จะได้เห็นแมตช์นี้เพราะพวกเขาจะได้เจอนักเตะไทยนอกจากสุภโชคเอกนิษฐ์ที่เล่นอยู่แล้วยังมีธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกระสินและธีราทรบุญมาทันนี่คือสิ่งที่แฟนบอลญี่ปุ่นอยากเห็นพวกเขาเหล่านี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ จริงเพราะถ้าใครสังเกตเนี่ยคือแฟนบอลญี่ปุ่นก็รักนักเตะไทยที่ค้าแข้งเจลีกนะอย่างพี่อุ้มเนี่ยตอนบุรีรัมย์กลับไปเยือนโคฟุก็มีแฟนบอลเมรินอสอ่ะมาชูป้ายให้กำลังใจ เช่นเดียวกับพี่เจเนี่ยโอ้โหแฟนบอลฟอนตาเล่แฟนบอลซัปโปโรก็ชื่นชอบพี่มุ้ยหรือรวมถึงที่อยู่ในปัจจุบันเพราะนักเตะไทยน่ารักเป็นกันเองแล้วก็มีฝีเท้าที่เล่นเจลีกได้เพราะฉะนั้นกระแสฟุตบอลเกมเนี่ย แง่บวกครับคุณผู้ชมอย่างนี้ต้องให้เครดิตไทยรัฐสปอร์ตที่เขาไปสัมภาษณ์มานะครับแต่เขายอมรับว่าญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ชุด full team เพราะว่า มันเพิ่งเข้าสู่ช่วง FIFA Day และนักเตะมันมีโปรแกรมเยอะในยุโรปพรีเมียร์ลีกลาลิก้าอะไรต่างๆแล้วอย่างนี้นะครับยังมีคิดไซโค้งนะเขาตีบทความของสื่อญี่ปุ่น สื่อหนึ่งเขาเขียนอธิบายอย่างละเอียดว่าการอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยมันมีประโยชน์ตรงไหนบ้างที่ทีมชาติญี่ปุ่น จะได้รับนะครับ อันนี้เขาน่าสนใจเพราะว่าเขาตีบทความอย่างละเอียดเป็นลอนสโปนะเขาตีบทความเลยก็บอกว่าแน่นอนการอุ่นเครื่องกับทีมที่มี ranking ต่ำกว่าอย่างทีมชาติไทยก็มีข้อดีเหมือนกันเพราะทีมชาติญี่ปุ่นจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการลุยเอเชียนคัพไปในตัวญี่ปุ่นต้องการเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดก่อนเอเชียนคัพเพราะการเล่นเอเชียนคัพในแต่ละครั้งเนี่ยญี่ปุ่นจะประเดิมสนามไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ความพร้อมมีน้อยแต่ ทางฝั่งสื่อเนี่ยบอกว่าเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยญี่ปุ่นหวังจะใช้เกมนี้เป็นเกมเคาะสนิมหลังจากเจลีกเนี่ยปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยและที่สำคัญจะเป็นการสร้างบททดสอบที่ดีในการเจอกับทีมอาเซียนหลังจากญี่ปุ่นต้องเจอกับเวียดนามในศึกเอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่มถึงแม้ว่า เขาจะเจอทีมที่ ranking หรือคุณภาพต่ำกว่าแต่ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ญี่ปุ่นต้องห้ามประมาทและต้องเตรียมความพร้อมให้สมบูรณ์ที่สุดเพราะเขาคาดหวังถึงแชมป์นะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นการทำงานของทีมระดับโลกที่เขาทำกัน นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าโหการที่ได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยก็เป็นการทดสอบขั้นสุดท้ายรวมถึงเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนจะเล่นเอเชียนคัพนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าการอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยมันจะสร้างกระแสที่ดีเขาบอกว่าในวันที่1มกราคมเนี่ยแฟนบอลญี่ปุ่นก็อยากดูทีมชาติลงเล่นเช่นเดียวกับแฟนบอลทีมชาติไทย เพราะฉะนั้นเกมนัดนี้เนี่ยจะสามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลได้ให้กับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าเกมกระชับมิตรเกมนี้แฟนบอลญี่ปุ่นจะมาดูกันเยอะแน่นอน ถึงแม้ว่าวันขึ้นปีใหม่ของญี่ปุ่นจะมีกิจกรรมแต่เชื่อว่าคนก็จะมาที่สนามกีฬาแห่งชาติมาดูเกมนี้เช่นเดียวกับแฟนฟุตบอลชาวไทยก็จะดูเกมนี้เยอะรวมถึงคนที่เดินทางไปที่ญี่ปุ่นไปเที่ยวก็จะมาชมเกมนี้จะทำให้บรรยากาศในเกมนี้มันจะคึกคักรวมไปถึง จะสามารถสร้างเงิน คือแบบสร้างรายได้มหาศาลทั้งเรื่องของค่าบัตรแล้วก็ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดสินค้าของที่ระลึกจากแฟนบอลญี่ปุ่นและแฟนบอลไทย JFA ได้ประโยชน์อย่างมากเขามองในจุดนี้นะโอ้โหญี่ปุ่นเขา อย่างที่บอกว่า ฟุตบอลไทยกับฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ย เห็นได้ชัดว่าฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยพอไปเปิดตลาดในเมืองไทยเนี่ยมันก็สร้างกระแสได้เยอะลิขสิทธิ์เจลีกก็ถ่ายได้ขายได้แล้วไปคนก็ตามเจลีกเยอะขึ้น กลายเป็นแบบเงินเข้าอีกนะอันนี้เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนญี่ปุ่นเขาตีบทความมาก็มีเรื่องประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับก็เรียกได้เฝ้ารอเกมนี้จะเกิดขึ้นนะครับ1มกราคมติดตามแล้วกันผมว่าน่าสนใจอย่างมากอันนี้เป็นมุมจากแง่บวกที่ผมนำมาเปิดเผยส่วนมุมที่มีแง่ลบเดี๋ยวค่อยนำมาเปิดเผยแล้วกันแต่ก็มีเพราะว่าเราไม่สามารถห้ามความคิดคนได้แต่สำหรับแฟนบอลชาวไทยและทีมชาติไทยอย่างเรามันมีแต่แง่บวกทั้งนั้นเลยผมบอกเลยนะการอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นได้ประโยชน์มหาศาลก็รอติดตามแล้วกันหวังว่าทุกฝ่ายจะช่วยกันให้เกมเนี่ยมันเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพนะครับหลังจากนั้นขยับไปอัปเดตเรื่องราวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อย อย่างที่ทราบตอนนี้โมเมนตัมของเจ้าบุ๊กในทีมอุราวะกำลังดีมากๆเข้ามาอยู่ใน squad ทีมได้รับโอกาสลงเล่นทั้ง AFC Champions League ยิงประตูได้ลูวานคัพก็ลง เข้าชิงด้วยแล้วก็ฟุตบอลในส่วนของเจลีกก็ลงไปแล้วนะครับลงไปในเกมยากๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ยอมรับว่าบุ๊กเอกนิษฐ์มาได้ไกลเกินคาดสิ่งที่เขาทำได้อยู่ตอนนี้มันก็เกิดจากที่น้องบุ๊กทำงานอย่างหนักจริงๆนะแล้วก็นี่เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ 24 ปีอนาคตกำลังกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีอีกครั้งสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับ ล่าสุดนะครับเจ้าบุ๊กได้เปิดใจกับสื่อมวลชนญี่ปุ่นเกี่ยวกับการมาค้าแข่งอยู่กับอุราวะตอนนี้เป้าหมายเป็นยังไงอนาคตคือยังไงบ้างเอกนิษฐ์พูดได้ดีมากนะ เอกนิษฐ์บอกเลยว่าเขาเนี่ยอยากลงเล่นกับอุราวะในฤดูกาลหน้าและในปีต่อๆไป แฟนบอลคือเหตุผลสำคัญที่สุดไม่มีสโมสรไหนอีกแล้วที่ได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนบอลขนาดนี้เขาเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมทีมและสตาฟเขาอยากเป็นนักเตะไทยที่ประสบความสำเร็จที่นี่และได้รับเสียงเชียร์จากแฟนฟุตบอลโอ้โหสุดครับนอกจากนี้บอกว่าเขาอยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่านักเตะไทยก็สามารถมีบทบาทสำคัญกับอุราวะได้ถ้าเขาทำผลงานได้ดีที่นี่เขาคิดว่าจะมีนักเตะไทยย้ายมาเล่นในเจลีกมากขึ้นในอนาคตพูดตามตรงว่าทัศนคติของทั้งบุ๊กและเช็คเนี่ย โหเดินตามรอยรุ่นพี่อย่างพี่เจชนาธิปพี่อุ้มธีราทรอย่างมากเขารู้ว่าเขาต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเพื่อที่จะ ได้มีนักเตะไทยมาเล่นอีก เจ๋งมากเจ๋งมากยอดเยี่ยมมากนอกจากนี้ครับบุ๊กยังเปิดเผยว่าโหการที่ ไอดอลของเขาอิเนสตาย้ายมาเล่นเจลีกตอนนั้นเป็นอะไรที่สุดยอดแต่เขาเสียดายที่เขาไม่มีโอกาสมาเล่น เพราะตอนนั้นไม่ได้เจอกับอิเนสตาเพราะอิเนสตาไปแล้วส่วนเขาเพิ่งมาแต่ก็หวังว่า อิเนสตามีอิทธิพลต่อเขามากเขาจะเจริญรอยตามแล้วก็พยายามจะพัฒนาเอาเขาเป็นตัวอย่าง ประมาณนี้แหละ เขาบอกว่า ถ้าเขาย้ายมาเจลีกเร็วกว่านี้ก็อาจจะได้ดวลกับอิเนสตาอยากเจอเขาจริงๆเพราะทุกวันนี้เนี่ยบุ๊คเขาบอกว่าเขายังดูคลิปอิเนสตาเล่นอยู่ทุกวัน เป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์สำหรับเขา และเพื่อนำไอเดียของอิเนสตามาใช้งานในชีวิตจริงนะครับ ส่วนประเด็นที่เขาบอกว่าบุ๊กมาที่นี่ถูกคาดหวังไว้เยอะเขาบอกว่า เป้าหมายของตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้จะสร้างผลงานดีกว่ารุ่นพี่แต่เขาอยากเป็นตัวเองเขาอยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคุณค่าในชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญาและจะสร้างผลงานให้แฟนบอลยอมรับเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีของเจ้าบุ๊กนะทัศนคติโตขึ้นอย่างที่บอกว่าใครไปเจลีกเนี่ยไปเจอฟุตบอลใหม่ๆไปเจอฟุตบอลที่มีความทะเยอทะยานสูงเนี่ยมันเพิ่มแรงกระหายเพิ่ม energy จริงๆก็ดูสุภโชคดูเอกนิษฐ์ดิร่างกายทัศนคติในการเล่นเขาพัฒนาหมดเพราะฉะนั้นต้องส่งออกไปค้าแข้งต่างประเทศเยอะๆสำหรับนักฟุตบอลไทยก็เชียร์เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันได้เดี๋ยวกลางสัปดาห์มีฟุตบอล AFC Champions League เจ้าบุ๊กก็คงมีชื่ออยู่เหมือนเดิมแล้วก็เจลีกต่อด้วยลูวานคัพรอบชิงให้กำลังใจเจ้าบุ๊กและน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันเยอะๆนักเตะไทยในการค้าแข้งเจลีกนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่กระเดนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆกระเดนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้เซเว่น15 บาทขายแล้วซื้อเลยนะครับของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ